เจริญพรโยม วันนี้อาตมาอยากชวนโยมมานั่งพักตรงนี้สักครู่ ในศาลาไม้เก่าๆ ที่เงียบสงบ มีสายลมพัดเอื่อยๆ มาประทะใบหน้าให้รู้สึกเย็นสบาย โยมลองวางถุงหนักๆ ที่โยมแบกไว้บนบ่าลงก่อนนะ ไม่ว่าถุงใบนั้นจะชื่อว่างาน ชื่อว่าหนี้ หรือชื่อว่าความคาดหวัง วางมันลงบนพื้นไม้กระดานนี่แหละ ทิ้งมันไว้ข้างนอกศาลาก่อน ชั่วคราวก็ยังดี ตรงหน้าโยมตอนนี้อาตมาอยากให้โยมจินตนาการถึงกระถางธูปทองเหลืองใบเก่าที่ตั้งอยู่อย่างมั่นคง อาตมาจะหยิบธูปหอมก้านหนึ่งขึ้นมา ก้านธูปนี้เปรียบเสมือนตัวตนของโยม เปรียบเสมือนชีวิต ร่างกายที่โยมหวงแหน ปลายก้านธูปยังมืดสนิท ยังเงียบงัน แต่ทันทีที่อาตมาจุดไม้ขีดไฟ เปลวไฟสีส้มเล็กๆ ก็ลุกวาบขึ้นมา อาตมานำเปลวไฟนั้นไปจ่อที่ปลายธูป ฟู เสียงไฟกินเนื้อไม้ดังเบาๆ ปลายธูปเริ่มแดงวาบ โยมเห็นสีแดงที่ปลายธูปนั้นไหม นั่นแหละโยม คือสัญลักษณ์ของชีวิตที่กำลังดำเนินไป และในขณะเดียวกัน มันก็คือสัญลักษณ์ของความทุกข์ที่กำลังเผาไหม้ ชีวิตคนเรามันร้อนนะโยม มันร้อนรนด้วยความอยาก ร้อนรนด้วยความกลัว ร้อนรนด้วยความโกรธ เหมือนปลายธูปที่ถูกไฟเผาอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยได้พัก กลิ่นหอมของธูปเริ่มโชยมาแตะจมูกโยม กลิ่นกำยาน กลิ่นไม้จันทน์ มันหอมหวานเย้ายวนใจ เหมือนกับกิเลสในโลกนี้แหละโยม ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข มันหอมหวาน ชวนให้เราหลงใหล ชวนให้เราอยากดม อยากเสพ อยากครอบครอง แต่โยมสังเกตไหมว่า ยิ่งกลิ่นหอมฟุ้งกระจายมากเท่าไหร่ ก้านธูปก็ยิ่งมอดไหม้และสั้นลงมากเท่านั้น เรายอมเผาชีวิตตัวเอง แลกกับความสุขเพียงชั่วคราวที่ลอยมากับลม แล้วก็จางหายไป ตอนนี้อาตมาอยากให้โยมเพ่งมองไปที่ควันสายแรกที่พวยพุ่งออกมาจากปลายธูป ควันสีขาวขุ่นที่ลอยอ้อยอิ่ง บิดเกลียวไปมาอย่างอิสระ มันดูสวยงามนะ ดูเหมือนมังกรตัวเล็กๆ ที่กำลังร่ายรำ แต่ลองมองให้ดีสิโยม ควันพวกนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการเผาไหม้ มันเกิดจากการถูกทำลาย ความคิดฟุ้งซ่านในหัวโยมก็เหมือนกัน ความกังวลว่าพรุ่งนี้จะกินอะไร เดือนหน้าจะหาเงินที่ไหน หรือความเจ็บแค้นที่ใครบางคนทำกับเรา มันคือควันหลงของการที่ใจโยมกำลังถูกไฟกิเลสเผา ยิ่งโยมชิดมาก ควันก็ยิ่งขโมง ยิ่งโยมยึดติด ควันก็ยิ่งหนาทึบจนมองไม่เห็นทาง ลองสังเกตดูสิ เวลาที่โยมโกรธจนหน้าแดง หรือเวลาที่โยมร้องไห้จนตาบวม ตอนนั้นใจโยมมันเหมือนห้องที่ปิดตาย และจุดธูปเป็นกำกำ ควันมันอบอวลไปหมด หายใจก็ไม่ออก แสบตา แสบจมูก มองไปทางไหนก็มืดมัว นั่นแหละโยม คือสภาวะที่โยมกำลังเป็นอยู่หรือเปล่า อาตมาไม่ได้บอกให้โยมดับไฟเดี๋ยวนี้นะ ไฟชีวิตมันดับไม่ได้ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ แต่อาตมาอยากให้โยมนั่งดูไฟและนั่งดูควันอย่างมีสติ อย่าเพิ่งไปเอามือปัดไล่ควัน ยิ่งปัดมันยิ่งฟุ้ง ให้โยมนั่งนิ่งๆ หายใจเข้าลึกๆ ดึงเอาความสงบเข้ามาแทนที่ มองดูควันแห่งความทุกข์นั้นด้วยสายตาของผู้สังเกตการณ์ ไม่ใช่ผู้เล่น เห็นไหมโยม ควันกลุ่มนั้นที่ลอยออกมา มันเป็นรูปอะไร บางทีมันดูเหมือนใบหน้าคนที่โยมเกลียด บางทีมันดูเหมือนตัวเลขหนี้สิน บางทีมันดูเหมือนภาพอดีตที่โยมอยากลืม มันลอยวนเวียนอยู่ตรงหน้าโยม หลอกหลอนโยม แต่เดี๋ยวใน part ต่อไป อาตมาจะพาโยมไปพิสูจน์ความจริงบางอย่าง ความจริงที่ว่า สิ่งที่โยมเห็นว่าน่ากลัวหนักหนานั้น แท้จริงแล้วมันไม่มีตัวตน มันจับต้องไม่ได้ มันเป็นแค่มายาภาพ เหมือนควันธูปที่พร้อมจะสลายไปเมื่อเจอลมปากเบา เตรียมใจให้ว่างนะโยม เราจะค่อยๆ เอื้อมมือไปสัมผัสควันพวกนั้นดู ว่ามันแข็งแกร่งอย่างที่โยมคิดไหม หรือมันเป็นแค่ความว่างเปล่าที่โยมสร้างภาพหลอกตัวเองขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออก ปล่อยวางความหนักอึนที่หัวไหล่ แล้วจ้องมองไปที่เกลียวควันนั้น ตามอาตมามา เจริญพร
เจริญพรโยม ยังจ้องมองที่เกลียวควันนั้นอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ควันมันเริ่มเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ แล้วนะ สังเกตดูสิ เมื่อกี้มันยังเป็นเส้นตรงพุ่งขึ้นฟ้าอยู่เลย เผลอแวบเดียว ลมพัดเบาๆ มันก็แตกกระจายออกเป็นฝอยๆ แล้วก็ม้วนตัวกลับลงมาเหมือนงู นี่แหละโยม คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ชีวิตของโยม อารมณ์ของโยม ก็เหมือนควันธูปนี่แหละ มันเปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลา ตอนเช้าโยมอาจจะอารมณ์ดีเหมือนควันเส้นตรง พอสายหน่อยโดนเจ้านายด่า ใจโยมก็แตกกระเจิงเหมือนควันที่โดนลม พอตกเย็นได้กินของอร่อย ใจก็กลับมาม้วนตัวสวยงามอีกครั้ง แล้วโยมจะไปเอาแน่เอานอนอะไรกับมัน โยมจะไปจริงจังอะไรกับสิ่งที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวินาที ลองทำตามอาตมานะ ในจินตนาการ ลองยื่นมือออกไปข้างหน้า ค่อยๆ เอื้อมมือเข้าไปหากลุ่มควันสีขาวนั้น ลองใช้มือกำควันนั้นดูสิ กำให้แน่นที่สุดเลยโยม กำให้เหมือนกับที่โยมกำลังกำความทุกข์ กำความแค้น กำความรักไว้ในใจตอนนี้ บีบมือให้แน่น เป็นยังไงโยม ในกำมือของโยมมีอะไรอยู่ไหม ไม่มีใช่ไหม ว่างเปล่าใช่ไหม ทั้งๆที่ตาโยมเห็นว่ามันมีควัน ทั้งๆที่จมูกโยมได้กลิ่นมัน แต่ทำไมมือโยมสัมผัสอะไรไม่ได้เลย ทำไมกำแล้วไม่เจออะไรเลย นี่คือความจริงที่น่าตกใจของชีวิตโยม คือสิ่งที่เราแบกไว้จนไหล่แทบหัก แท้จริงแล้วมันไม่มีน้ำหนัก และไม่มีตัวตน คำด่าของคนอื่นที่โยมเก็บมาเจ็บใจ มันก็แค่คลื่นเสียงที่กระทบหูแล้วจางหายไปเหมือนควัน โยมไปคว้าเอาความว่างเปล่านั้น มาปั้นเป็นตัวเป็นตน มาปั้นเป็นมีดแทงใจตัวเอง ความผิดหวังในอดีต มันจบไปนานแล้ว ไฟมันมอดไปแล้ว เหลือแต่ควันจางๆในความทรงจำ โยมก็ยังพยายามจะวิ่งไล่จับควันพวกนั้น พยายามจะกำมันไว้ไม่ให้หายไป ทั้งที่จริงๆแล้ว มันไม่มีอยู่จริงณปัจจุบันนี้ โยมเหนื่อยไหมกับการวิ่งไล่จับควัน เหนื่อยไหมกับการพยายามรักษาตัวกูของกู นี่ของฉัน นี่ผัวฉัน นี่ลูกฉัน นี่เกียรติยศของฉัน โยมพูดคำว่าของฉัน แล้วก็กอดมันไว้แน่น เหมือนกอดควันธูป ยิ่งกอดแน่น ควันมันยิ่งทะลุผ่านนิ้วมือออกไป ยิ่งหวงแหน มันยิ่งหลุดลอย เพราะธรรมชาติของโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของใครจริงๆ แม้แต่ร่างกายที่โยมนั่งอยู่นี้ สักวันมันก็ต้องสลายกลายเป็นธาตุเหมือนขี้เถ้าธูป อาตมาอยากให้โยมลองแบมือออก ดูสิ พอโยมแบมือ ควันมันก็ลอยผ่านมือโยมไปอย่างอิสระ มันลอยผ่านไปอย่างนุ่มนวล ไม่ทำร้ายมือโยม ไม่บาดเนื้อโยม แต่พอโยมกำมือปุ๊บ โยมจะรู้สึกเกร็ง รู้สึกเครียด รู้สึกกลัวว่าจะไม่ได้ดั่งใจ การปล่อยวางมันง่ายแค่นี้เองโยม แค่แบมือ แค่เลิกกำ แค่รู้อยู่แก่ใจว่า อ๋อ นี่มันคือควัน มันจับต้องไม่ได้ งั้นเราจะไปจับมันทำไม ปล่อยให้มันลอยของมันไปเถอะ ดูสิ ควันที่โยมปล่อยให้มันลอยไป มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันกระจายตัวออก ขยายวงกว้างออกไป ยิ่งมันกระจายตัวมากเท่าไหร่ มันยิ่งเบาบางลงมากเท่านั้น ความทุกข์ก็เหมือนกัน ถ้าโยมไม่ไปเพ่ง ไม่ไปกำมันไว้ที่จุดเดียว แต่ปล่อยให้มันกระจายออก ยอมรับความจริง มองมันด้วยใจที่กว้างขวางเหมือนท้องฟ้า ความทุกข์นั้นมันจะจางลง จางลง จนโยมแทบไม่รู้สึก
วันนี้อาตมาขอถามโยมตรงๆ โยมกำลังกำอะไรอยู่ กำมีดที่คนอื่นแทงทิ้งไว้เหรอ กำเศษแก้วที่บาดมือตัวเองเหรอ หรือกำความว่างเปล่าที่หลอกตาว่ามีตัวตน วางมันลงเถอะโยม แบมือออก อนุญาตให้ควันมันทำหน้าที่ของมัน คือการลอยหายไป อย่าไปขังควันไว้ในขวดแก้วแห่งความทรงจำ ปล่อยมันออกไปสู่อากาศธาตุ เดี๋ยวใน part ต่อไปอาตมาจะพาโยมนั่งดูวาระสุดท้ายของควันธูป ดูช่วงเวลาที่มันกลืนหายไปกับความว่างเปล่า ดูให้เห็นกับตาว่าจุดจบของทุกสิ่ง คือความสงบที่แท้จริง และเมื่อนั้นโยมจะเข้าใจคำว่า สุญญตา หรือความว่างที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ ว่ามันไม่ใช่ความน่ากลัว แต่มันคืออิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หายใจเข้าลึกๆ แล้วมองดูปลายควันที่กำลังจะจางหายไปพร้อมกัน เจริญพร
เจริญพรโยม ตามสายตาของอาตมาไปนะ มองตามเกลียวควันสีขาวที่ค่อยๆลอยสูงขึ้น สูงขึ้น จากที่เกาะกลุ่มกันหนาแน่น เริ่มแตกกระจายออก บางเบาลง บางเบาลง จนถึงจุดหนึ่ง โยมเห็นไหม มันหายไปไหน เมื่อกี้มันยังเป็นเส้นสีขาวชัดเจนอยู่เลย แต่พอพ้นระดับสายตาไปนิดเดียว มันกลายเป็นเนื้อเดียวกับอากาศไปแล้ว มันหายวับไปต่อหน้าต่อตาโยม นี่แหละคือสัจธรรมที่ลึกซึ้งที่สุด เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ถามว่าควันนั้นตายไหม ไม่ตาย มันแค่เปลี่ยนสถานะ จากสิ่งที่ตามองเห็น กลายเป็นสิ่งที่ตามองไม่เห็น จากรูปธรรม กลายเป็นนามธรรม หรืออากาศธาตุ ชีวิตของโยม ปัญหาของโยม และตัวตนของโยม ก็มีปลายทางเป็นแบบนี้เหมือนกัน วันหนึ่ง ร่างกายนี้ก็จะแตกสลาย หายไปเป็นดิน เป็นน้ำ เป็นลม เป็นไฟ ชื่อเสียงที่โยมสร้างมา ก็จะเลือนหายไปเหมือนชื่อที่เขียนบนหาดทราย ความรัก ความแค้น ความจำ ทุกอย่างจะจางหายไปเหมือนควันธูปก้านนี้ ถ้าโยมเข้าใจความจริงข้อนี้ โยมจะกลัวอะไร ทำไมต้องกลัวเสียหน้า ในเมื่อหน้าตาก็เป็นแค่ดินปั้น ทำไมต้องกลัวเสียของรัก ในเมื่อไม่มีอะไรเป็นของเราตั้งแต่แรก ทำไมต้องเจ็บปวดกับคำพูดคน ในเมื่อคำพูดก็เป็นแค่ลมปากที่พัดผ่านควัน การมองเห็นความว่างเปล่าที่ปลายทาง ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะโยม ไม่ใช่ให้โยมนั่งหดหู่รอวันตาย แต่ตรงกันข้าม มันคือการปลดล็อกโซ่ตรวนที่ล่ามขาโยมไว้ต่างหาก เมื่อโยมรู้ว่าสุดท้ายทุกอย่างก็ว่างเปล่า โยมจะกล้าใช้ชีวิตมากขึ้น โยมจะให้อภัยง่ายขึ้น เพราะจะโกรธไปทำไม ในเมื่อเดี๋ยวก็หายกันไปหมดแล้ว โยมจะแบ่งปันมากขึ้น เพราะจะงกไปทำไม ตายไปก็เอาไปไม่ได้สักบาท ลองนึกภาพนะ ถ้าโยมถือหินก้อนใหญ่ไว้ในมือ แล้วมีคนบอกว่า ถือไว้นะ ห้ามวาง เดี๋ยวหินหาย โยมก็ต้องเกรงแขนถือไว้จนปวดร้าว แต่พอมีคนมาสะกิดบอกว่า โยม หินนั้นจริงๆ แล้วมันเป็นก้อนน้ำแข็งนะ เดี๋ยวมันก็ละลายหมด พอโยมรู้แบบนี้ โยมจะรู้สึกยังไง โยมจะโล่งใจใช่ไหม โยมจะเลิกเกรงใช่ไหม เพราะรู้ว่าถือไป เดี๋ยวมันก็หายไปเอง ความทุกข์ของโยมก็คือก้อนน้ำแข็ง คือควันธูป อย่าไปเกรงแบกมันไว้ ปล่อยให้เวลามันทำหน้าที่ชะล้าง ปล่อยให้กฎไตรลักษณ์ทำหน้าที่ของมัน หน้าที่ของโยมมีแค่อย่างเดียวคือ รู้ รู้ว่ามันมา แล้วก็รู้ว่ามันไป อย่าไปเจ้าของควัน ให้เป็นแค่คนดูควัน คนดูย่อมไม่ร้อนไปกับไฟ คนดูย่อมไม่สำลักไปกับควัน ตอนนี้กลับมามองที่ก้านธูปอีกครั้ง ไฟสีแดงที่ปลายธูปเริ่มมอดลงแล้ว ก้านธูปสั้นลงจนเกือบติดโคน แถวธูปสีเทาๆ ร่วงหล่นลงสู่กระถาง เปาะ เสียงเถ้าธูปร่วงเบาๆ เถ้าถ่านเหล่านั้นคืออดีตที่ผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว มันกองทับถมกันเป็นปุ๋ย อย่าไปเขี่ยถ่านไฟเก่าขึ้นมาดม ปล่อยมันทิ้งไว้ตรงนั้น ตอนนี้ไฟกำลังจะดับสนิท ควันสายสุดท้ายกำลังลอยอ้อยอิ่งขึ้นมา เป็นสายเล็กๆ บางๆ เหมือนลมหายใจสุดท้าย อาตมาอยากให้โยมฝากความทุกข์ชิ้นสุดท้าย ความกังวลชิ้นสุดท้าย ใส่ไปในควันสายนี้ บอกมันว่า ไปเถอะ ไปสู่ความว่างเปล่าเถอะ ข้าอนุญาตให้เจ้าจากไป มองตามมันไปโยม ลอยขึ้นไป จางลง จางลง และหายไป ว่างเปล่า ตอนนี้เหลือแต่ความเงียบ เหลือแต่กระถางธูปที่นิ่งสงบ ไม่มีไฟ ไม่มีควัน ไม่ร้อน ไม่เหม็น นี่แหละคือนิพพานน้อยๆ ที่โยมสัมผัสได้เดี๋ยวนี้ สภาวะที่จิตว่างจากความปรุงแต่ง ว่างจากความอยาก มันเบาใช่ไหมโยม มันสบายใช่ไหม
จำความรู้สึกนี้ไว้นะ ความรู้สึกที่ใจมันโล่งเหมือนท้องฟ้าที่ไร้เมฆ เดี๋ยวใน part สุดท้ายอาตมาจะพาโยมดื่มด่ำกับความว่างนี้ให้เต็มอิ่ม และมอบคาถาใจให้โยมพกติดตัว เพื่อที่ว่าเวลาออกไปเจอโลกวุ่นวาย โยมจะยังรักษาสภาวะควันจางนี้ไว้ได้เสมอ เจริญพร
เจริญพรโยม ณ วินาทีนี้ ในศาลาแห่งนี้ ไม่มีควันธูปหลงเหลืออยู่แล้ว อากาศกลับมาใสสะอาด บริสุทธิ์อีกครั้ง โยมลองสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆสิ สดชื่นไหม ความว่างเปล่าไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลยในความหมายที่น่ากลัว แต่มันแปลว่า มีที่ว่างต่างหาก เมื่อแก้วน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำเน่า ถูกเททิ้งจนว่างเปล่า แก้วใบนั้นก็พร้อมที่จะรองรับน้ำฝนอันบริสุทธิ์ เมื่อใจที่เต็มไปด้วยขยะความทุกข์ ถูกปล่อยวางจนว่างเปล่า ใจดวงนั้นก็พร้อมที่จะรองรับความสุข ปัญญา และความเมตตา คนส่วนใหญ่กลัวความว่าง กลัวเหงา กลัวไม่มีใคร กลัวไม่มีเงิน เลยพยายามไขว่คว้าหาอะไรมาเติมให้เต็ม ยิ่งเติมยิ่งอึดอัด ยิ่งเติมยิ่งทุกข์ เพราะไปเอาของร้อนมาเติม แต่วันนี้โยมได้เรียนรู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการเอาออก ไม่ใช่การเอาเข้า ยิ่งเอาความยึดมั่นถือมั่นออกไปได้มากเท่าไหร่ พื้นที่แห่งความสุขในใจก็ยิ่งขยายกว้างขึ้นเท่านั้น อาตมาอยากให้โยมลองเอามือมาทาบที่หน้าอก สัมผัสจังหวะการเต้นของหัวใจ ตึก ตัก ตึก ตัก นี่คือจังหวะของชีวิตที่ยังเหลืออยู่ ท่ามกลางความว่างเปล่าของควันที่จางหายไป สิ่งที่ยังอยู่คือสติและลมหายใจของโยม แค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรือโยมสำหรับการมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจ มีสติ มีปัญญา นี่คือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด ที่ไฟเผาไม่ไหม้ ควันบังไม่มิด จากวันนี้ไป เมื่อใดก็ตามที่โยมเผชิญกับปัญหา เมื่อใดที่ความโกรธปะทุขึ้นมาเหมือนไฟจุดธูป อาตมาขอให้โยมนึกถึงภาพในวันนี้ นึกภาพควันธูปที่ลอยขึ้นฟ้า แล้วจางหายไป บอกตัวเองในใจเสมอว่า นี่ก็แค่ควัน เดี๋ยวก็จาง เรื่องนี้ก็แค่ควัน เดี๋ยวก็ผ่านไป ความเจ็บปวดนี้ก็แค่ควัน มันไม่มีตัวตน ท่องไว้เป็นคาถากันภัยเลยนะโยม เดี๋ยวก็จาง หาย
การฝึกมองทุกอย่างให้เป็นความว่างเปล่า จะทำให้โยมกลายเป็นคนใจเย็นเหมือนน้ำ ใครโยนไฟมา โยมก็ไม่รับ ใครพ่นควันพิษมา โยมก็แค่มองดูแล้วปล่อยให้ลมพัดไป โยมจะเป็นคนที่มีความสุขง่ายที่สุดในโลก เพราะโยมไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แค่ใจที่สงบก็คือสวรรค์แล้ว ก่อนที่เราจะลุกจากศาลานี้ไป อาตมาขอให้โยมตั้งจิตอธิษฐานเบาๆในความเงียบ ข้าพเจ้าขอขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้เห็นค่าของความสุข ขอขอบคุณความวุ่นวายที่ทำให้เห็นค่าของความว่างเปล่า นับจากนี้ข้าพเจ้าจะใช้ชีวิตด้วยจิตที่เบาสบาย ไม่ยึดติด ไม่แบกหาม และพร้อมที่จะปล่อยวางทุกสิ่ง ดุจดังควันธูปที่จางหายไปในอากาศธาตุ คืนสู่ธรรมชาติ คืนสู่ความไม่มี และพบกับความสุขนิรันดร์ กราบพระประธานในใจโยมสามครั้งนะโยม กราบครั้งที่หนึ่ง ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้ชี้ทางสว่าง กราบครั้งที่สอง ระลึกถึงพระธรรม ความจริงที่ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง กราบครั้งที่สาม ระลึกถึงพระสงฆ์และกัลยาณมิตรที่คอยเตือนสติ ลืมตาขึ้นช้าๆโยม มองไปรอบตัวสิ โลกยังหมุนเหมือนเดิม แต่ใจโยมเปลี่ยนไปแล้ว มันเบาขึ้นใช่ไหม มันโล่งขึ้นใช่ไหม เก็บความโล่งนี้ไว้ ดูแลรักษามันให้ดี แล้วเมื่อไหร่ที่ใจเริ่มหนักอีก ก็กลับมาฟังคลิปนี้ใหม่ กลับมาจุดธูปในใจ แล้วนั่งดูมันจางหายไปอีกครั้ง ขอให้ความว่างจงสถิตอยู่กับใจโยม ขอให้ความเบาจงนำพาชีวิตโยม ขอให้โยมพบกับความสงบเย็นในทุกลมหายใจเข้าออก เจริญพร